สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีตุล ประจำเดือนเมษายน 2566 หรือปี 2023 การงานการเงินความรัก สุขภาพเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน อิทธิพลของไพ่ใบใหญ่นะ เข้าไปอยู่ในตำแหน่งใบแรกของคนที่เกิดราศีตุลนะคะ ถือว่าเป็นอิทธิพลของไพ่ที่ดีนะ อาจจะเป็นเดือนนะที่มีพละกำลังมากๆนะกับเรื่องของการใช้ชีวิต รวมถึงเรื่องของการงานการเรียนด้วยนะคะ ก็ถือว่ายังส่งผลดีมากๆ โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนะที่เกิดราศีตุลนะคะ เป็นเดือนที่เกิดโอกาสหรือคุณสุภาพสตรีอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ กับเรื่องของงานหรือการเรียนหรือเข้ามาเป็นที่ปรึกษาให้สำหรับคนที่เกิดราศีตุลด้วย เดือนนี้ก็ยังเห็นอิทธิพลของไพ่ใบใหญ่ๆ เข้ามาเคลื่อนไหวค่อนข้างมากนะคะ รวมถึงยังมีอิทธิพลของไพ่นะคะ กฎหมายไพ่คดีความต่างๆ ซึ่งยังต้องรอบคอบนะคะ แล้วก็ยังมีอิทธิพลของไพ่การเดินทางเกิดขึ้นด้วยนะอาจจะมีการเดินทางทั้งในและต่างประเทศ หรืออาจจะมีคนมาเยือนมีคนมาหานะคะ ซึ่งยังไงก็ยังเกิดโอกาส แล้วก็ยังมีอิทธิพลของไพ่นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการสร้างบุญสร้างกุศล หรือไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ ซึ่งคนที่เกิดราศีตุลน่ะถ้าเคยบนบานศาลกล่าวอะไรไว้ ควรที่จะกลับไปแก้ ก็จะทำให้ดวงชะตาราบรื่นนะคะ และประสบความสำเร็จได้เร็วมากขึ้นนะคะในตำแหน่งนะของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชาย ตำแหน่งนี้ถือว่ายังเข้ามาให้โอกาส แต่ว่าจะเป็นงานที่เราต้องรอบคอบนะคะ เพราะโอกาสที่เกิดขึ้นอาจจะไม่ใช่งานที่คนที่เกิดราศีตุลเกิดความชำนาญนะอาจจะถูกทดสอบความรู้ความสามารถในตำแหน่งนี้ด้วยนะคะ ฉะนั้นยังต้องระมัดระวังนะกับเรื่องของการทำงานนะหรือการเจรจาติดต่อธุรกิจนะคะ กับผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายในช่วงเดือนนี้ด้วยให้หลีกเลี่ยงเรื่องของการค้ำประกันนะคะ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง ตำแหน่งนี้ถือว่าส่งผลดีมากๆ หน้าที่จะเข้ามานะคะทำให้เกิดโอกาสหรือเกิดความมั่นคงมากๆสำหรับคนที่เกิดราศีตุล ในตำแหน่งนะของบ้านอยู่อาศัยสำนักงานร้านค้านะคะถือว่าเป็นอิทธิพลของไพ่ที่ดีนะคะ แต่เดือนนี้นะคะอาจจะมีเรื่องของการต่อเติมซ่อมแซมหรือการโยกย้าย อันนี้มองว่าไม่ผิดนะเป็นสถานการณ์แต่ถ้าไม่มีเรื่องของการต่อเติมซ่อมแซมอะไร อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องเอกสารที่เกี่ยวข้องกับเรื่องบ้านเรื่องร้านด้วย หรืออาจจะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะ ฉะนั้นยังต้องตรวจสอบเอกสารเรื่องบ้านเรื่องร้านให้ดีนะคะ แล้วก็ระมัดระวังเรื่องของปัญหาความขัดแย้งในครอบครัวค่ะ ในตำแหน่งของญาติพี่น้องนะคะ ถือว่าส่งผลดีมากๆ ญาติพี่น้องหน้าที่จะนะคะมีข่าวดีเรื่องของการทำงานด้วย อาจจะมีเรื่องของการเดินทางร่วมกันนะ หรือนำข่าวดีมาให้นะคะ ซึ่งทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดี และตำแหน่งของบริวารจะได้บริวารที่ดีนะคะ มาช่วยเหลืองาน แต่ให้ระมัดระวังเรื่องของปัญหาความขัดแย้งนะคะ กับเรื่องของลูกน้องบริวารเช่นเดียวกันนะ เพราะความคิดอาจจะแตกต่างกัน หรือผู้ใหญ่นะคะ อาจจะเข้ามานะคะ กดดันในตำแหน่งของบริวารก็ได้ รวมถึงคนที่เกิดราศีตุลเองอาจจะเป็นเดือนที่ต้องลงไปควบคุมเรื่องของบริวาร หรือตรวจสอบความรู้ความสามารถนะคะ ก็จะยังทำให้ตำแหน่งนี้ยังเกิดโอกาสที่ดีอยู่นะคะ ในตำแหน่งหน้าของลูกหรือหลานนะคะ ก็จะมีข่าวดีด้านการเรียนการศึกษานะคะ หรือดวงชะตาก็อาจจะมีผู้ใหญ่เข้ามาให้การช่วยเหลือ หรืออุปถัมภ์ค้ำชูนะ แต่คนที่เกิดราศีตุลนะคะต้องปรับความคิดกับลูกหรือหลานด้วยนะคะ พยายามนะคะใช้หลักปณีประนอมหรือปรับความคิดหรือปรับความเข้าใจกันให้มากๆหน่อยรวมถึงอาจจะมีความว้าวุ่นใจเรื่องการเรียนการศึกษาของลูกก็ได้นะคะก็มองว่าตำแหน่งนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรน่าจะยังเป็นตำแหน่งที่ดีอยู่นะคะและตำแหน่งของเพื่อนนะคะอาจจะเป็นเดือนที่มีปัญหาที่ต้องไปปรับกันแต่ถือว่ายังเกี่ยวข้องกับงานหรือยังส่งผลดีอยู่นะก็ไปปรับความเข้าใจกันหรือเพื่อนอาจจะมีปัญหาสุขภาพก็ได้นะคะแต่ก็มองว่าตำแหน่งนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะก็ให้ยืนอยู่บนความรอบคอบให้มากๆนะก็ยังส่งผลดีอยู่ตำแหน่งของการช่วยเหลือจะมีคนเข้าให้การช่วยเหลือนะอาจจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับงานหรือคนผิวค้ำหรือคนผิวสองสีนะคะเข้ามาให้การช่วยเหลือกันนะคะคนที่เกิดราศีตุลนะคะอาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องให้กังวลใจบ้างอาจจะมีปัญหานะที่ต้องจัดการรวมถึงนะคะยังต้องใช้ความอดทนมากๆด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาสุขภาพร่างกายซึ่งอาจจะมีความกังวลใจหรือเรื่องปัญหาที่เกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่นะหรือปัญหาด้านความรักนะคะอาจจะเข้ามาให้ต้องจัดการนะคะหรือตัดสินใจนะคะแล้วก็อารมณ์ค่อนข้างร้อนต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็ยังเตือนว่าเดือนนี้ให้ระวังปัญหาด้านการเดินทางหรือปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานหรือเรื่องของสัญญาต่างๆนะคะซึ่งอาจจะมีการผิดสัญญาเกิดขึ้นหรือเกิดความคลาดเคลื่อนอันนี้ให้ไปปรับการทำงานในช่วงเดือนนี้นะคะถือว่ายังไงก็เป็นเรื่องของการทำงานที่ส่งผลในด้านดีนะโดยเฉพาะคนที่กำลังฝึกฝนอบรมงานอาจจะค่อนข้างเหนื่อยในช่วงต้นเดือนนะคะแต่มองว่านะคะความสำเร็จจะเกิดขึ้นขอให้อดทนนะคะแล้วก็ขยันให้มากๆรวมถึงนะคะอาจจะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนเรื่องของการยกย้ายเกิดขึ้นบ้างนะคะหรือว่าการปรับเปลี่ยนยกย้ายตำแหน่งนะคะหรือเปลี่ยนสาขาอย่างเงี้ยนะคะแต่ก็มองว่าเป็นโอกาสที่โตมากขึ้นนะคะหรือเป็นโอกาสที่ก้าวหน้ามากขึ้นด้วยนะอาจจะเห็นอิทธิพลของไพ่การรอคอยคือบางคนเนี่ยรอการประเมินผลนะหรือรอการถูกโปรโมทอันนี้ก็มองว่าน่าจะมีข่าวดีรวมถึงนะคนที่กำลังเรียนอยู่นะก็น่าที่จะมีเรื่องของข่าวดีเช่นเดียวกันนะคือบางคนรอการจบการศึกษาหรืออยู่ในช่วงที่แบบไปฝึกฝนอบรมงานแหละนะคะเพื่อที่จะทำให้จบการศึกษานะคะ ฉะนั้นก็ถือว่ายังไงก็ยังเห็นอิทธิพลของไพ่ที่ดีนะคะกับเรื่องของงานเกิดขึ้นอยู่นะถึงแม้ว่าจะมีความเหนื่อยบ้างในช่วงต้นเดือนนะคะแต่เป็นคนที่มีความสามารถเป็นคนที่เรียนรู้เร็วทำให้เรื่องของการทำงานต่างๆนะคะก็ยังเกิดโอกาสมากๆสำหรับคนที่เกิดราศีตุลด้วยนะคะสิ่งที่อยากจะเตือนก็คือปัญหากับผู้ใหญ่นะคะแล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบริวารหรือเพื่อนเนี่ยนะคะต้องไปปรับกันให้มากหน่อยในช่วงนี้นะคะส่วนเรื่องของการเงินนี่ต้องมองว่ารายได้การเงินอาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้างในช่วงต้นเดือนคือบางคนอาจจะถูกปรับนะคะหรือว่าอาจจะมีการเสียค่าปรับบ้างนะคะหรืออาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเอกสารต่างๆรวมถึงเรื่องของสุขภาพร่างกายต่างๆนะคะก็อาจจะทำให้มีปัญหาค่าใช้จ่ายนะคะหรือมีปัญหาการเงินนะคะแล้วก็อาจจะเป็นเดือนที่เรามี ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเรียนการศึกษาด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของบริวารนะคะหรือตำแหน่งของผู้ใหญ่นะอาจจะเข้ามาทำให้เกิดค่าใช้จ่ายได้อาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการต่อเติมซ่อมแซมนะในส่วนของตัวบ้านตัวร้านนะเกิดขึ้นบ้างนะคะแต่ถือว่ารายได้การเงินนะคะก็ยังเกิดโอกาสสำหรับคนที่เกิดราศีตุลอยู่นะคะโดยเฉพาะในช่วงปลายเดือนเนี่ยนะคะในเรื่องของรายได้การเงินนี่จะดีมากๆแล้วก็จะมีโชคในเรื่องของการเงินด้วยนะคะซึ่งคุณสุภาพสตรีนะคะน่าที่จะเข้ามานะคะนำข่าวดีกับเรื่องของการเงินหรือนำโชคลาภนะคะมาให้ในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะฉะนั้นเดือนนี้นะคะในช่วงต้นเดือนน่ะอยากให้วางแผนการเงินให้ดีนิดหนึ่งนะเพราะมันจะเกิดค่าใช้จ่ายที่เตือนไปตอนต้นรวมถึงปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความนี่ยังต้องระวังอยู่นะคะพอเข้าสู่ปลายเดือนนะคะรายได้การเงินก็จะโดดเด่นทันทีเลยนะสำหรับคนที่เกิดราศีตุลนะคะส่วนเรื่องของความรักนี่ต้องบอกว่าคนโสดนี้มีคนเข้ามาผัวพันในเรื่องของความรักอาจจะพบรักต่างวัยนะคะหรือพบรักจากการทำงานพบรักกับคนต่างถิ่นต่างชาติหรือผู้ใหญ่นะคะจะชักนำในเรื่องของความสัมพันธ์มาให้แต่เดือนนี้เป็นเดือนที่เพิ่งเริ่มต้นถือว่าความสัมพันธ์มีโอกาสจะพัฒนาสำหรับคนโสดส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะก็อาจจะเป็นคู่ที่ร่วมงานกันนะหรือเป็นความสัมพันธ์ที่ยังช่วยเหลือกันอยู่ถึงแม้ว่าจะมีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นบ้างเรื่องของความหึงหวงนะคะเรื่องของความคิดที่แตกต่างกันอาจจะเข้ามากระทบความสัมพันธ์ได้ฉะนั้นเดือนนี้อยากให้ไปปรับนะคะก็มองว่ายังเป็นเดือนที่ยังปรับกันได้ยังเป็นเดือนที่ยังรักหรือห่วงใยกันอยู่นะเพียงแต่ว่าช่วงต้นเดือนเนี่ยอาจจะมีปัญหาให้เหนื่อยใจบ้างทั้งเรื่องงานด้วยทั้งเรื่องของปัญหาต่างๆที่อาจจะเข้ามากระทบนะคะทำให้ความสัมพันธ์อาจจะติดขัดไม่ราบรื่นฉะนั้นก็ไปควบคุมอารมณ์ช่วงต้นเดือนนะคะแล้วก็ปรับกันหรือเติมความหวานกันให้มากๆหน่อยนะคะ ก็ต้องใส่ใจกันให้เยอะเพราะยังเห็นอิทธิพลของไพ่การหย่าร้างขึ้นมานะคือบางคู่เนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่แยกกันอยู่นะก็เลยเป็นเหมือนกับกำลังตัดสินใจว่าจะกลับมาคืนดีกันนะคะหรือว่าจะมีเรื่องของการหย่ากันดีนะมันเป็นช่วงที่เหมือนกับเป็นเดือนที่กำลังตัดสินใจอ่ะหรือรอดูสถานการณ์อยู่นะคะฉะนั้นนะคะถามว่ายังรักกันไหมยังห่วงใยกันหรือเปล่าก็ยังรักแล้วก็ยังห่วงใยกันนะอะไรที่เป็นปัญหากันก็ควรจะกลับไปปรับกันนะคะแล้วก็ให้โอกาสกันอีกครั้งหนึ่งนะคะถามว่าเป็นคู่กันหรือเปล่าคือเป็นคู่กันนะแล้วก็เป็นคู่บุญด้วยเป็นคู่ที่ศีลเสมอกันนะฉะนั้นก็ขอให้ไปปรับกันให้เยอะๆในเรื่องของสุขภาพร่างกายต้องระมัดระวังปัญหาโรคเครียดโรคไมเกรน ปัญหาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะคะปวดแขนปวดขาปวดหัวเข่านะคะ แล้วก็นะคะอาจจะมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของหัวใจความดันอาการอักเสบภายในการทำงานของตับหรือฮอร์โมนไม่ค่อยดีนะคะมีอาการปวดศีรษะนะคะคือระบบสมองและปลายประสาทนะคะอาจจะทำให้มีอาการชาบ้างคือ ชาบริเวณแบบปลายนิ้วนะคะหรือมีเรื่องของการเป็นตะคริวบ้างเกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะก็มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของอาการทางด้านประสาทนะฉะนั้นต้องดื่มน้ำให้เพียงพอบางคนนี่อาจจะมีปัญหาเรื่องของช่องปากด้วยนะคะฉะนั้นต้องดูแลตัวเองให้มากหน่อยแต่ยังเห็นอิทธิพลของไพ่คุณหมอเก่งๆนะฉะนั้นถือว่าสุขภาพร่างกายยังดูแลหรือยังรักษาได้นะคะเพียงแต่ต้องไปตรวจสุขภาพแล้วเดือนนี้นะคะก็ควรที่จะหาเวลาไปทำบุญไปสร้างกุศลให้มากๆหน่อยจะทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงมากขึ้นไม่ใช่แต่สุขภาพของคนที่เกิดราศีตุลที่ต้องไปดูแลสุขภาพร่างกายของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดลูกหลานหรือบริวารรวมถึงนะคู่ครองคนรักด้วยแล้วก็นะคะตำแหน่งของเพื่อนนะคะก็อาจจะมีปัญหาสุขภาพเช่นเดียวกันค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไรคนที่เกิดราศีตุลวันอาทิตย์ถือว่าเป็นเดือนที่เด่นมากๆนะสำหรับเรื่องของการงานเรื่องของการเรียนก็เด่นมากด้วยนะคะแล้วก็อาจจะมีคุณสุภาพสตรีนะคะเข้ามาอุปถัมภ์ดวงด้านการทำงานซึ่งทำให้ประสบความสำเร็จแล้วมีความก้าวหน้าการเงินนี่รายได้ยังดีมีสภาพคล่องนะคะส่วนในเรื่องของความรักนี้คนโสดนะคะก็มีคนเข้ามาคุยนะอาจจะพบรักต่างวัยก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะคะแต่ต้องใจเย็นพัฒนากันไปก่อนถามว่าคนที่เข้ามาเป็นคนดีไหมเป็นคนดีนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีค่ะเดือนนี้นะคะควรที่จะหาเวลาไปทำบุญนะคะก็คือดูแลคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ทำบุญตามมูลนิธิต่างๆไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุหรือมูลนิธิสตรีนะคะจะทำให้ดวงชะตานี้ดีแล้วก็เติบโตได้เร็วคนที่เกิดนะคะในช่วงวันจันทร์นี้ดีมากๆนะคะจะมีโอกาสหรือข่าวดีด้านการทำงานการสอบบรรจุคัดเลือกหรือการถูกโปรโมทจะเกิดขึ้นรวมถึงคนไหนที่กำลังจะเดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศอันนี้ไพ่ขึ้นแล้วนะคะฉะนั้นถือว่าในเรื่องของการทำงานนี้น่าที่จะส่งผลด้านดีการเงินนี้รายได้ดีมีสภาพคล่องดวงนี่มีผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ด้านการเงินนะคะส่วนเรื่องของความรักพบรักต่างวัยนะแต่จะพบคู่อุปถัมภ์ค่ะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีนะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันอังคารนะคะเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นนะคะถือว่าโอกาสหรือการเริ่มต้นจะเกิดขึ้นแต่จะเป็นการทำงานหรือการเริ่มต้นที่เราต้องพัฒนาหรือเรียนรู้หรือฝึกฝนตัวเองด้วยอาจจะไม่ใช่งานที่เราถนัดหรืองานที่ชำนาญนะคะและยังเป็นเดือนที่ต้องแข่งขันหรือต้องพยายามสร้างผลงานนะคะให้มากๆด้วยนะคะฉะนั้นถือว่าโอกาสเข้ามาแล้วขอให้เต็มที่เดือนนี้อาจจะเหนื่อยกับเรื่องงานบ้างนะคะแล้วก็อาจจะมีปัญหาต้องแก้ไขเยอะรวมถึงปัญหากับผู้ใหญ่นะยังต้องระวังอยู่นะคะแล้วก็นะในเรื่องของเอกสารด้านการทำงานต่างๆนะคะก็ยังต้องเตรียมไปให้พร้อมคือบางคนอยู่ในช่วงฝึกฝนอบรมงานนะเพื่อที่จะได้รับใบประกอบวิชาชีพนะเราก็ต้องขยันนิดนึงนะคะ หรือบางคนที่ก็ไปเรียนทางด้านวิชาชีพเลยเพื่อที่จะมาทำเป็นอาชีพการค้าการขายหรือทำธุรกิจอันนี้ก็มองว่ายังเป็นสถานการณ์ที่ดีนะคะส่วนเรื่องของการเงินนี้มองว่ารายได้ยังเข้ามาอยู่แต่เป็นเดือนที่จะมีค่าใช้จ่ายหรือมีปัญหาความขัดแย้งด้านการเงินด้านผลประโยชน์นะหรืออาจจะถูกเสียค่าปรับบางอย่างนะคะฉะนั้นยังต้องควบคุมเรื่องของการเงินแล้วดวงชะตานี้ห้ามค้ำประกันเด็ดขาดนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดมีคนเข้ามาคุยนะคะแต่ยังไม่เด่นส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องปรับความเข้าใจกันจะมีความไม่เข้าใจกันมีปัญหาความขัดแย้งกันนะคะฉะนั้นต้องไปปรับกันให้มากๆนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธนะคะเดือนนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องของการเดินทางนะหรือว่าอาจมีปัญหาติดขัดไม่ราบรื่นหรือคนที่เกี่ยวข้องกับงานนะคะอาจจะเข้ามาสร้างปัญหาหรือไม่ทำตามคำพูดหรือมีการผิดสัญญาเกิดขึ้นฉะนั้นเรื่องของการเคลื่อนไหวด้านการทำงานต่างๆนะคะอาจจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะรวมถึงนัดติดต่อธุรกิจการงานนะคะก็อย่าใช้อารมณ์นะคะต้องพยายามนะใช้เหตุผลกับเรื่องของการติดต่องานด้วยแล้วมาระวังปัญหานะกับคนที่เป็นเซลล์นะหรือคนที่ทำงานด้านการขนส่งในช่วงเดือนนี้นะคะส่วนเรื่องของการเงินนี่ยังเป็นเดือนที่มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างมากก็จะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางการขนส่งหรืออาจจะมีคนนำความเดือดร้อนด้านการเงินมาให้นะรวมถึงอาจจะมีการทำผิดสัญญาด้านการเงินนะคะ หรือได้ล่าช้าอันนี้ก็ยังต้องควบคุมอยู่นะส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะความรักก็ต้องไปปรับกันนะคะเพราะอาจจะมีความไม่เข้าใจกันรวมถึงอาจจะเป็นคู่ที่อยู่ห่างกันด้วยคือคู่ครองรักไปทำงานต่างจังหวัดน่ะหรือบางคู่อยู่ต่างประเทศเลยนะฉะนั้นต้องไปปรับความสัมพันธ์กันให้มากๆนะคะเดือนนี้อาจจะมีเรื่องของการเดินทางไปร่วมงานอาวามงคลหรือได้ยินข่าวคนเจ็บคนป่วยนะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันพฤหัสบดีนะคะถ้าทำธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับแพทย์พยาบาลนะขายเหล็กโลหะอะไหล่ลงกลึงขายสังกะสีนะคะหรือทำประตูม้วนต่างๆอันนี้มองว่าถูกโฉลกนะคะหรือแม้แต่คนขายประกันนะประกันสุขภาพประกันอุบัติเหตุหรือเครื่องมือทางการแพทย์เครื่องกรองน้ำก็ได้นะคะฉะนั้นถ้าทำงานหรือทำอาชีพด้านนี้ถือว่ายังถูกโฉลกอยู่นะแต่ก็ยังเป็นเดือนที่เหนื่อยนะแล้วก็เป็นเดือนที่อาจจะมีความรับผิดชอบเพิ่มคืออาจจะรับผิดชอบในเรื่องของการฝึกฝนอบรมเด็กใหม่หรือดูแลเรื่องบริวารนะคะ หรือบางคนนี่ก็อยู่ในช่วงที่กำลังฝึกฝนอบรมงานหรือกำลังอยู่ในช่วงการเริ่มต้นด้วยฉะนั้นก็ขอให้อดทนแล้วกันมองว่าเดือนนี้ยังไงงานก็ยังเกิดโอกาสที่ดีอยู่นะคะหรือบางคนเนี่ยทำงานอยู่เนี่ยนะคะก็ เหมือนกับเราฝึกฝนอบรมงานอยู่ เผอิญว่าคนที่ทำงานร่วมกันน่ะหรือคนที่ทำงานเป็นตัวหลักเนี่ยอาจจะเจ็บป่วยลงไป เราก็ได้โอกาสนั้นพอดีนะได้รับโอกาสเข้าไปทำงานแทนที่คนนั้นน่ะจะเป็นลักษณะแบบนี้แหละฉะนั้นถือว่าการทำงานนี้เกิดโอกาสหรือคนที่มีธุรกิจเป็นของตัวเองอ่ะก็ต้องหาลูกน้องมาทำงานช่วยนะก็จะทำให้ธุรกิจการงานไปได้ไกลส่วนเรื่องของการเงินก็เป็นเดือนที่ยังมีค่าใช้จ่ายนะแต่มองว่ารายได้การเงินเนี่ยอาจจะกลับเข้ามาในอนาคตนะแต่เดือนนี้ก็อยากจะให้ควบคุมนิดหนึ่งโดยเฉพาะนะค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพร่างกายนี่ต้องระวังส่วนในเรื่องของความรักนี่คนโสดนะยังไม่เด่นนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องไปปรับกันนะแล้วก็เรื่องของสุขภาพเรื่องของร่างกายก็ต้องระวังค่ะคนที่เกิดในช่วงวันศุกร์นะคะเป็นเดือนที่เหนื่อยมากๆกับเรื่องของการทำงานนะอาจจะมีปัญหาให้ต้องแก้ไขเยอะนะคะและเป็นเดือนที่ต้องใช้ความอดทนมากๆด้วยนะคะอาจจะถูกเรียกไป ต่อว่าหรือถูกตำหนินะหรือถูกตรวจสอบด้านการทำงานนะคะการทำงานนี้ยังอุปสรรคเยอะนะฉะนั้นต้องแบบใจเย็นๆนะอย่าใจร้อนนะคะอาจจะมีคนเข้ามาสร้างปัญหาให้ด้วยโดยเฉพาะปัญหากับคุณสุภาพสตรีเนี่ยนะคะต้องระวังนะถือว่าเดือนนี้จะมีศัตรูหรือมีคนเข้ามานะคะสร้างปัญหาให้ทำให้เกิดความเหนื่อยอกเหนื่อยใจนะส่วนเรื่องของการเงินก็ค่าใช้จ่ายเยอะมากมีดวงที่จะได้การเงินช้าหรือถูกหลอกถูกโกงนะคะหรืออาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการต่อเติมซ่อมแซมด้วยแต่เรื่องของการเงินเรื่องของการใช้จ่ายต้องระวังส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นนะคะเพราะว่าอาจจะมีคนเข้ามาก็ถูกทิ้งนะคะหรือว่า ไปแบบไม่ลาเลยนะคะหรือถูกตัดสัมพันธ์น่ะฉะนั้นความรักก็ยังไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็จะมีปัญหากันนะรักร้าวนะคะหรือมีปัญหาความขัดแย้งกันอันนี้ให้ระวังก็ดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วยนะคะเรื่องความดันหัวใจต่างๆโรคเครียดนะคะอันนี้ต้องดูแลให้มากหน่อยคนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์นี่ถือว่าส่งผลดีมากๆกับเรื่องของการทำงานธุรกิจการงานจะราบรื่นแล้วก็เติบโตนะโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีเนี่ยนะจะเข้ามาให้การสนับสนุนทุกเรื่องการเงินนี้รายได้ดีมีสภาพคล่องรวมถึงจะมีโชคการเงินหรือได้รับของมีค่าเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะส่วนในเรื่องของความรักคนโสดเด่นมากๆมีโอกาสพบรักที่ดีส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะก็เป็นความสัมพันธ์ที่หวานชื่นมากๆนะคะก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดราศีตุลนะคะมองว่าเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่ดีนะคะแล้วก็มีโอกาสในหลายๆเรื่องสำหรับคนที่เกิดราศีตุลนะคะอาจจะเป็นเดือนที่เราต้องทำทุกอย่างให้มันเกิดความชัดเจนมากขึ้น มีคุณภาพมากขึ้นแล้วก็เรื่องของการเดินเรื่องเอกสารหรือการขอนะคะในเรื่องของสิทธิบัตรต่างๆนะคะอันนี้ก็อาจจะเข้ามาด้วยนะก็จะทำให้เป็นใบเบิกทางแหละทำให้เติบโตนะคะแล้วก็ไปได้ไกลนะคะวันที่เป็นวันที่ดีวันที่เป็นวันมงคลสามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ก็คือวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารแล้วก็วันเสาร์นะคะส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงเดือนนี้ก็คือวันศุกร์วันพฤหัสบดีและก็วันพุธค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะไพ่แสงสุขนะคะจะชี้นำว่าอย่างไรนะคะไพ่แสงสุขก็บอกว่าการทำงานยังเหนื่อยนะหรือมีความรับผิดชอบค่อนข้างเยอะนะเป็นเดือนที่ต้องใช้ความอดทนมากๆกับเรื่องของงานหรือธุรกิจนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนี่นางมองว่ารายได้การเงินยังไงส่งผลดีถึงแม้ว่าจะมีปัญหาการเงินยังไงผู้ใหญ่จะเข้ามาให้การช่วยเหลือด้านการเงินหรือสามารถแก้ไขปัญหาไปได้นะคะส่วนเรื่องของความรักนะคะไพ่แสงสุขบอกคนโสดมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นในเรื่องของความรักส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีค่ะส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะก็เป็นเดือนที่สุขภาพร่างกายยังไม่ได้แย่อะไรมากเพียงแต่อาจจะมีเรื่องของอาการอักเสบบ้างนะหรือว่ามีปัญหาเรื่องของหัวใจความดันบ้างแล้วก็อาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อปวดหลังหรือการปวดสายตานะคะอาจจะเข้ามาบ้างนะคะก็ให้ดูแลใส่ใจตัวเองนะคะมองว่าสุขภาพยังไม่แย่และถ้ามีเวลาที่จะไปทำบุญไปสร้างกุศลนะคะก็อย่างที่พูดไปแหละดูแลคุณพ่อคุณแม่แล้วก็หาเวลาไปทำบุญข้างนอกหรือการไป ทำบุญการปล่อยชีวิตสัตว์ต่างๆนะก็จะช่วยสุขภาพดีมากขึ้นนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ